ทายมาว่าอะไรเหนื่อยสุดในการถ่ายละครแบบโอ้ดูเนี่ยผมโคตรเกลียดเลยรู้ป่ะ เพราะว่าเรื่องแรกผมแค่รับโทรศัพท์สามสิบเทคอะ
อืม
พี่วินช่วยผมด้วย ไปส่งให้ช่องเจ็ดหน่อย เก็บตังค์ปลายทาง
นี่คือพื้นที่ที่คุณจะได้กลับมาย้อนรำลึกถึงเวลาที่คุณสบายใจกันอยู่มันมีเรื่องราวสนุกสนานมากมายเมื่อไหร่ที่นึกถึงมันก็คือช่วงเวลาที่ดีเสมอกับรายการที่ชื่อว่า Once Upon a Good Time คุณ คุณ คุณคนไหนคุณ คุณฟังนะทุกวันนี้คุณดูซีรีส์ไหมเธอดูซีรีส์ไหม เธอดูเธอดูอะไรเธอดูอะไร เธอดูซีรีส์วายเธอดูละครใช่ไหมทุกวันนี้จริงๆเนี่ยมันก็เหมือนแบบอาจจะดูมีความสลับซับซ้อนแต่จริงๆแล้วมันก็คือง่ายกว่าสมัยโบราณโบราณมากเธอ มันมีเทคโนโลยีต่างๆนานาใดๆมันมีระบบระเบียบ มีอุปกรณ์ใดๆเพื่อได้ทำให้การถ่ายทำละครหรือซีรีส์เรื่องนึงเนี่ยมันผ่านไปได้อย่างลุล่วงแต่ว่าสมัยก่อนเธอนึกภาพสมัยยุคแบบที่อุปกรณ์ต่างๆมันยังไม่ค่อยจะพร้อมเท่าไหร่ เฮ้ย มันมีแต่ความสนุกสนานฉันว่ามันมีความเลอะเลอะเทอะเทอะมันมีความวายป่วงงงงมันมีความเฮฮาสนุกสนานซึ่งวันนี้เราจะย้อนกลับมาพูดคุยกันถึงเรื่องราวสนุกสนาน A Good Time ในสมัยถ่ายละครยุค เก้าสิบ ซึ่งแขกรับเชิญของเราเนี่ยก็คือว่าสมัยนั้นก็คือหนึ่งในหนึ่งในตองอูหนึ่งในเขาเรียกว่า หนึ่งในตัวท็อป
ปูโคตรนาน นี่ไงคิดว่าปูนานมากอ่ะ
มันเทปแรกมันก็ต้องแบบ
คือแล้วแล้วปูแบบว่ากูรู้สึกแก่ไปด้วยนะคือ
เอาเหรอ
แก่คนเดียวไม่ได้นะกูแบบพ่วงกูแก่ไปด้วยเลยอ่ะ
มันเทปแรกคนเขายังไม่รู้เลยว่ามาทำอะไรเออ คนนี้เนี่ยคือเชื่อว่าน่าจะเป็นคนที่สามารถตอบคำถามเราได้แน่ๆว่าสมัยก่อนการถ่ายทำละครมันมีความสนุกสนานและมีความไวป่วงอย่างไรนะคะสเตฟานสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ขอโทษที่พูดเรื่อยเจื่อยเพราะว่าเอาจริงๆ
ผมล้อเล่นอย่างนั้นแหละ
อ๋อพูดจริงก็ได้เพราะว่านิสัยฉันเลย
จริงเหรอ
ก็คือคิดตอนหัวแต่ลืมคิดตอนจบ
เออใช่ใช่ใช่จริง
คุณ
ครับ
จริงหรือเปล่าคุณจริงๆคุณเล่นละคร ก็คือช่องช่องเจ็ดถูกป่ะ
ใช่ครับได้
จากการสัมภาษณ์นางเอกหรือเพื่อนยุคคุณน่ะจะพวกเอมมี่กลิ่นประทุม
ครับ
พวกจักรจันทร์คำสิริอะไรเงี้ยทุกคนจะมีประสบการณ์เรื่องบทที่เป็นแฟกลายมือ
อ๋อใช่ก็คือหมายถึงว่า ทุกวันนี้ผมไม่รู้นะแต่แต่ก่อนก็จะมีแฟก แฟกมาแบบลุ้นเลยอย่างบางทีเราถ่ายอยู่อะ ตอนเนี้ยก็เราจะพักเพราะว่ามันเหมือนเราสุดแล้ว ไม่มีอะไรถ่ายแล้ว แล้วก็เราก็จะรอแล้วมันก็จะ
ซึ่งเวลาตอนนั้นมันจะอยู่ประมาณกี่โมง
บางทีสองทุ่ม
อ่า
แล้วก็ห้าทุ่มประมาณเนี้ยบ่อยสองทุ่มขึ้นไปอ่ะแล้วเราก็จะรอกันนั่งอย่างเงี้ยช่างไฟทีมงานก็จะนั่งรออย่างเงี้ย
อ่า
แล้วเราก็ไปหาอะไรทำกันบางคนก็เล่นหมากรุกบางคนก็ไปหาหวยซื้อบางคนก็ดูบอลบางคนก็
เออ
ดูคลิปนู้นคลิปนี้อย่างเงี้ย
เออ
แล้วก็อยู่ดีเราจะได้ยินเสียงเครื่องแฟกซ์
เออ
เคยได้ยินเสียงเครื่องแฟกซ์อ่ะ
เออเออติดติด
อ่า เอ๊ะแล้วเอาไอ้เตรียมตัวมาแล้วแล้วบางทีมาเสร็จแม่งไม่ใช่คือใบกำกับภาษีอะไรก็รู้มาไอ้เฮ้ยรอต่อเงี้ย
อ่าเออ
จนมาพอมาเสร็จปั๊บก็จะมาหน้าเดียว
เออ
เราก็จะแบบเล่นแค่หน้านั้นแล้วเราก็จะรออีกเขาจะส่งมาเลยเพราะเพราะคนเขียนบทเขาเขาไม่ได้อยู่เฉยเขาก็พยายามคิดตอนนั้นน่ะอืม
เออเออ แล้วก็เสร็จแบบเหมือนเขียนมือเสร็จก็ส่งมาเลยอย่างเงี้ยหรอ
เขียนมือเสร็จแฟกมาเลยแล้วเราก็ต้องมาดูกันแล้วก็แบบเล่นกันแล้วบางทีเราต้องแก้เล็กๆน้อยๆเพราะว่าบางทีเพราะเขารีบเขาอาจจะมีผิดพลาดบ้าง
เออ เออเออ
ผู้กำกับก็ต้องมาแก้แล้วก็ถ่าย เพราะผมจำไม่ได้มันเหมือนประมาณสี่โมงอะไรเขาต้องส่งเทปแล้ว
โอ้
ผมเคยเจอครั้งหนึ่งคือทีมงาน แบบ ละคร ละครไทยมากี่โมง
สองทุ่มครึ่ง
สองทุ่มคือมันสดนะ มันต้องมาเลยอะ
อืม
แต่ว่าพอมันสองทุ่มเนี่ยเขาไม่มีเวลาเราไม่ใช่ส่งทุ่มห้าสิบนะมันต้องส่ง สี่โมงอะไรเงี้ยเขาจะได้ไปเช็คนู่นนี่ก่อน
เออเออ
แอดโฆษณาอะไรอย่างเงี้ยที่เขาต้องทำ
เออเออ
ผมเคยนะถ่ายเสร็จทุ่มครึ่ง
เออ
จากลาดหลุมแก้วจากแบบศาลายาอย่างเงี้ยแล้วต้องส่งรถไป
เออ
แต่มอเตอร์ไซค์ไป
เออ
แต่มอเตอร์ไซค์ไปเสร็จปั๊บเนี่ยไม่ใช่คนเดียวนะ
เออ
สองคน สมมติผมแบบมอเตอร์ไซค์คันแรกวาวเทปไปแล้ว
มีที่มีเทปอยู่ในมือ
ใช่ขี่ไปถ้าไอเนี่ยคว่ำ
เออ
ยายแกหยิบมาไม่เป็นไรเดี๋ยวกูไปต่อให้ มึงเรียกประกันอะไรไปเลยเรื่องมึงเฮ้ยกูโอ๊ยขาหักอยู่ช่างแม่งเดี๋ยวกูต้องเอาเทปนี้ไปส่งก่อนเพราะมีความหมายมากแล้วขับแล้วเคยมีวันหนึ่ง
เออ
ไอเนี่ยเร่งมากแล้วฝนมันตกเทหน้าช่องเจ็ด
เออ อืม
แล้วแบบโอ๊ย อีกนิดเดียวจะถึงแล้วเหมือนในหนังเลยแล้วก็พี่วินช่วยผมด้วย ไปส่งให้ช่องเจ็ดหน่อย เก็บตังค์ปลายทาง
หมอที่ไหน
เออแล้ววินก็ฮะอะไรตรงไหนช่องเจ็ดได้วินก็ไปคือมอไซค์เสียไปสองคัน
เออ
ท้ายสุดวินเอาจากหน้าปากซอยไปส่งให้แม่งเหมือนวิ่งวิ่งส่งไม้อะ ทำไมคนอาจจะไม่เข้าใจว่าทำไมเขาต้องรีบไปส่งเพราะว่าถ้ามันเป็นจอดำอ่ะ
เออ
มันมันเกินแบบสองทุ่มห้าทีห้านาทีนั้นอ่ะมันมีมูลค่าเป็นล้านๆเลย
เออใช่ใช่
มันเป็นเวลา
ทำไมคุณเคยมีไหมเช่นแบบว่า
โดนปรับด้วย
ยังไม่ถึงเวลาแล้วแบบเอ้ยมันถึงเวลา on air แล้วเทปยังไม่ถึงตอนเขาทำไงอ่ะเขาฉายการ์ตูนต่อปะ
ไม่ไม่ตั้งแต่ผมส่วนตัวผมนะผมไม่เคยเจอเลยต้องชมพวกเขาเลยว่าเวลาจะแค่ไหนเขาทันทุกครั้งไม่เคยไม่เคยมีแบบ
อืม เออ
ไม่ไม่เคยมีสองทุ่มหนึ่งนาทีไม่เคยมาสาย
เออ
สองทุ่มเป๊ะมาตลอด
เออเออมันมันเป็นช่วงถ่ายไป on ไปอย่างเงี้ยเอออย่างที่เรารู้
ถ่ายไป on ไปเป็นเรื่องจริงๆผมชอบนะ
เรื่อง
เพราะว่าถ่ายไป
อืม
on ไปคือเราจะเสร็จงานเร็ว เพราะว่าละครมัน on air ทีสองเดือนปะ
เออ
เดือนกว่าสองเดือนก็คือ เปิดผมเคยเปิดกล้องถ่ายเลยนะเปิดกล้องอาทิตย์เดียว on air
อ๋อเหรอ
สองอาทิตย์ on air ประมาณนี้
เออไม่แล้วก็ก็ถ่ายเรียงไหมมันมีการเขามีถ่ายสลับไป
แป๊บเดียว ปกติเราต้องถ่ายสลับเพราะว่า
เออ
location มันมันมันจะแบบสมมติบ้านพระเอกก็คือจะถ่ายบ้านพระเอกตอนหนึ่งตอนสองสามสี่ห้าเยอะๆแล้วก็ไปบ้านนางเอกอะไรเงี้ยแต่ถ้าเป็นถ่ายแบบ
มันเออไปยาวๆ อ่า
on air ไปเลยอ่ะมันเราจะไม่มี privilege เนี้ย
อืมอืม
เราจะต้องแบบ ร้านอาหารไป สนามบอลบ้างกับเออใช่ส่วนมากเขาจะเลือกที่
เป็นการเดินทางไปอย่างเงี้ยฮะ
ที่ที่เป็นสตูดิโอหลอกถ่ายเอาได้อะไรเงี้ย
อ่า อ๋ออ๋อ
แล้วถ้าไม่ไหวแล้วจริงๆ green screen
จริงเหรอ
ใช่ คือผมเคยคุยกับกำแพงอ่ะ
อ่ะ
แต่คุยกับนางเอกแล้วนางเอกก็คุย
อันนี้
ผมเคยแบบเขาไปอ่ะเซตอย่างเงี้ยแล้วก็มองคุยคุยคุยอย่างเงี้ยก็จะสมมติเนี่ย ชื่ออะไรนะ อ่ะพิมพ์อย่างเงี้ยพิมพ์จะเป็นนางเอกให้ผม
อ่า
ผมเห็นหน้าพิมพ์มากกว่านางเอกบางทีก็เคยมีนะเพราะว่าพิมพ์จะต้องเป็นคนที่ผมพูดด้วยไงเพราะ eye line ต้องได้ไง นึกออกไหม
ที่ที่สัมภาษณ์เนี่ยเขาบอกว่าเนี่ยซีนซีนที่ต้องแยกกันถ่ายอ่ะต้องเป็นซีนตบกับเป้ยปานวาดด้วยอ่ะก็ทำจนออกมาได้อ่ะ
หมายถึงว่าไม่ได้ตบแบบไม่ได้อยู่ด้วยกัน
ไม่ได้ตบกันจริงๆไม่ได้อยู่ด้วยกันแยก
อ๋อเออใช่เขาทำได้พวกนี้เขาทำคือกองถ่ายไทยเนี่ยเก่งมากในการแบบแก้ปัญหา แก้เก่งมากยอมรับเลยอ่ะ แต่ผมให้ทำทุกคนเลยทายมาว่าอะไรเหนื่อยสุดในการถ่ายละครแบบรู้ป่ะสำหรับผมอะอะไรเหนื่อยสุด
เออ
รู้ป่ะ
เออตื่น
ไม่ ไม่
ฉากแอคฉากแอคชั่น
ไม่รู้ว่าอะไรเหนื่อยสุดเปลี่ยนเสื้อผ้า
ทำไมอ่ะ
เพราะว่ามันมีทีสามสิบสี่สิบชุด
เออ
แล้วมันแบบโอ้ดูเนี่ยผมโคตรเกลียดเลยรู้ป่ะ ผมอยากได้ชุดเดียวอ่ะ
เออ
แล้วพอ
เหมือนหนังจีนเหมือนหนังจีนกำลังภายในเงี้ย
พอเออพอถ่ายละครอ่ะเขาจะต้องให้เราไป
เออ
fitting
เออเออ
มันจะมีหลายชุดผมชอบผมจะชอบไปคุยเออผมเป็นคนชอบล็อบบี้อ่ะ
เออ
ผมชอบล็อบบี้ทุกอย่างนะอย่างพอผมแบบพี่เป็น costume ผมเฮ้ยเนี่ยเอาเสื้อง่ายเลยเว้ยไม่ต้องเอาเลยไอ้แจ็คเก็ตอะไรเนี่ย
เออ อืมอืม
เอาไอ้เสื้อยืดมา
อืมอืมอืม
ไม่ได้มันเป็นนักเรียนนอกจบมา
เออ
คนรวยเขาไม่จำเป็นต้องใส่นี่หรอกมึงเอานาฬิกาอะไรกูดูก็ได้ แม่งแบบบางทีมาซะสามชั้นมาเลยอ่ะ
เออเออ
เอาสูทง่ายๆนี่ง่ายๆเออชุดนอนสบายๆถ่ายง่ายแล้วผมก็จะได้ชุดง่ายสังเกตไปดูละครผมชุดมันจะไม่ค่อยเยอะอ่ะ
เออ เออ เออ
แต่คนอื่นจะมีแจ็คเก็ตมีอะไรเหนื่อยมากนะเพราะว่าบางทีเราถ่ายอยู่ในชุมชนถ่ายนู้นร้อนอยู่ในคฤหาสน์คนคิดว่าเปิดแอร์ไม่มีแอร์
เออเออเออ ไม่ได้เออ
เพราะว่าเสียงมันเข้าไมค์
เป็นมาแต่ไหนแต่ไรเหรอ
โคตรร้อน daylight อย่างเงี้ยเคยเห็นว่าทังสเตนอ่ะเรียกว่า
เออเออหูยคอไหมเลย
บางทีไม่มีกลิ่นเฮ้ยใครทำหมูปิ้งวะไม่ใช่หรือว่าอะไรแมงเม่าบินเข้าไฟเนี่ย
โอ้โหเออเออจริงจริงเนอะ
ไม่เลยนะเว้ย แมงเม่าบิน
แล้วควันขึ้นอย่างเงี้ยแล้วกลิ่นมันเหมือนแบบกลิ่นมันเหมือนแมงทอดตลาดนัดเลยนี่
ผมเป็นคนผิวขาวใช่
เออ
ผมไม่เคยทากันแดดไปตีกอล์ฟไม่ทากันแดดไม่ดำเลยเว้ย ผมทากันแดดอ่ะผมถ่ายละครดำอ่ะ ที่ดูด้วยกันผมไปตีกอล์ฟอ่ะไม่ดำนะแป๊บเดียวลอก
ไอ้ไฟไฟแปดร้อยอะที่เป็นแผงข้างหลังใช่ไหม
เออโคตรร้อน บางทีเราเล่นกับคนที่เขาอาจจะค้ำอ่ะ
เออเออเออ
แล้วเราอยู่ใกล้ๆเขาอ่ะ
เออเออ
เขาจะต้องเอาไฟโคตรสว่างใส่คนนี้ แล้วเราก็จะรับบุญไปด้วยเลย โคตรร้อนผมก็พยายามที่จะผมก็พยายามที่จะแบบ บางทีเจอมาแบบแล้วไฟมันจะแรงมากผมจะชอบบอกว่าพี่เอาไฟแบบส่องไปนั้นเพราะมันร้อนไม่อยากโดนเลย
เออ เออเออ
แล้วมันอันตรายอย่างหนึ่งคือ
มันใส่ตาใช่ไหมอืมอืม
สายตาเราบอดได้เลยนะไปดูละครผมนะไปหารูปในตาผมเป็นอย่างนี้ทุกวันน่ะ นึกออกป่ะจนผมชอบบอกว่าผมขอใส่แว่นได้ไหมเว้ย
เออ
แล้วมันมีละครเรื่องนึงกูใส่แว่นน่ะ สี่ห้าตอนนะ ช่องเจ็ดด่า ว่ามึงจะใส่แว่นทำไมเนี่ย
ตามันจะบอดแล้ว
เออมันไม่มันมันมันไม่ไหวอะ
คุณแต่คุณคุณคุณเคยต้องเล่นเรื่องที่มันต้องแบบว่าไปอยู่ป่าอยู่เขาอะไรอย่างงี้ไหมนี่
ไม่ไม่น้อย
อย่างปู่โสมนี่คุณเล่นมันเป็นอะไรนะ
เรื่องรบอยุธยา
เออนั่นสิ
คิดดู แสกกลางด้วย
ถามเขาไหมปู่โสมถามเขาไหมว่าเออ
ถามเขานะแต่เขาบอกว่าไม่เป็นไร แม่เป็นฝรั่ง
ช่วงนั้น
ผมเนี่ยเป็นคนที่เป็นพระเอกที่อาภัพที่สุดแล้วเว้ยกูไม่เคยมีครอบครัวที่แบบ
ช่วงนั้นฝรั่งเศสค่ะ
happy เลยไม่พ่อไม่กำพร้าพ่อกำพร้าแม่ เพราะเขาขี้เกียจหาฝรั่งมาเล่น พ่อตายแล้วมีแม่แล้วไม่ก็แม่ตายแล้วพ่อเลี้ยง จริงๆไม่เคยไม่เคยเป็นแบบครอบครัวสุขสันต์น้อยมากหรือไม่เขาก็จะต้องหาแบบพี่ฮันนี่อย่างเงี้ยมาเล่นเป็นแม่อะไรเงี้ยคือส่วนมากจะมีแบบ
เล่น เออเออ เออพี่เออ
ที่หน้าอาจจะดูแหม่มๆหน่อย
เออเออเออไม่ได้มีประสบการณ์การต้องไปแบบอึในป่าหรืออะไรอย่างเงี้ย
เคยมีละครติดต่อให้ผมไปเล่นระเบิด ป่าอย่างเงี้ย
เออเออ
ผมไม่เล่นเพราะว่าผมขออย่างเดียว
ทำไมอ่ะ
ขอห้องน้ำของตัวเอง
เออเออเอ
ผมเป็นคนเข้าห้องน้ำสาธารณะยาก
อยากเออ
เพราะว่าผมเคยไปห้างสองห้างดังๆในเมืองไทยอ่ะ แล้วผมอ่ะเป็นคนเข้าห้องน้ำอ่ะ แล้วอยู่ดีๆมันมีคนแอบดู
โอ้ย
จริงมันใช้กระจกดู
เออเออ
ผมก็ว่าแสงอะไรวะ
เออแป๊บแป๊บเนี่ย
แต่แล้วกูเหมือนแมวด้วยนะมองแสงก่อนนะเฮียอะไรวะเนี่ย อ๋อไอ้สัตว์มึงแอบดูกูอยู่ คือจริงๆคนอื่นไม่ต้องอย่างนี้เลยฮะ
เออเออ
เชี่ยอะไรวะเนี่ยโดนแสงไม่งลอก คือคิดตั้งนานว่าแสงอะไรวะมันมายังไงวะเนี่ยเหมือนโง่อะ ไม่แอบดู
เออ
ผมล็อกประตูเอา ผมล็อกทั้งห้องน้ำอ่ะ
ออกเป็นล็อกเหรอ
เคยมีโรงแรมห้าดาวเว้ยโรงแรมห้าดาวผมล็อกไม่ทั้งประตูอะ แล้วไอ้นั่นอยู่คนแม่งเคาะนู่นนี่คนแม่งแกะมาเสร็จปั๊บแล้วพอคนเขาบอกว่าคุณทำอะไรผมไม่ได้ทำผมไม่รู้เรื่องเลยเกิดอะไรขึ้นเหมือนแบบเราไม่รู้ว่าเราโดนล็อกไว้
อ๋ออ๋อ อย่างแบบสองเรื่องแรกคุณน่ะละครเย็นใช่ไหมฮะ
ไม่ เรื่องแรกช่อง ไอ ที วี
อ๋ออ่า
ละครห้าทุ่ม เพราะว่าเรื่องแรกผมแค่รับโทรศัพท์สามสิบเทคอะ
เออ เออ
แค่คำเนี้ยฮะเนี่ยสามสิบเทค ฮะ แล้วผมไม่รู้เป็นไรด้วยคือรับโทรศัพท์ขึ้นมาฮะ เสียงแม่สุพรรณเลยฮะ
เหนื่อย
ฮะอย่างเงี้ย แล้วผมเป็นอะไรรู้ไหมตอนกดดันไม่ชอบพูดสุพรรณ แต่ถ้าทำตอนนี้ก็พูดไม่ได้แต่ตอนตอนตื่นเต้นอ่ะแม่งออกสุพรรณเว้ย
เออเออ ตอนตื่นเต้นอะตื่นอะ คุณเคย take เยอะที่สุดเท่าไหร่ take ฮะ
สามสิบเทคคือครั้งแรกสามสิบเอ็ดเทคไอ้ห้าเนี่ย
ไออันฮะเนี่ยเหรอ
นั่นคืออันแรกเลยเว้ยแล้วเยอะสุดแล้ว
เออ
หลังจากนั้นมาก็เทคเดียวผ่านเว้ย
คุณเคยมีคุณเคยเจอกรณีแบบนักแสดงไม่มาปะ
มีมีมันบ่อยอยู่แต่ส่วนมากมันเขามันไม่ได้เป็นเพราะว่าเขาไม่มาเองที่ผมเจอนะส่วนมากเป็นอุบัติเหตุพวกเราก็รอกันแล้วเขาไม่มา
เคยคุยกับ เออ
ก็เลยยกกองยกกองทีนึงเผื่อใครไม่รู้มันจะเสียตังค์เป็นแสนเลยนะ
อ่าฮะ แล้วถ้าถ้ามันเร่งๆเตรียมจะ on air แล้วเงี้ย
บางทีก็ต้องแก้บท อื่นหรือไม่ถ้าสำคัญจริงๆเขาก็จะเอา ถ้าดูจากหน้าพี่ก็อาจจะคล้ายๆพี่คนนี้
เออ
เขาจะเอาพี่คนนี้มาใส่ชุดพี่แล้วก็เอาผม
ข่าวข้างหลังเนี่ย
ส่วนมากจะเป็นทีมงาน
เออ
สมมุติอย่าง อย่างพี่ชื่ออะไรนะครับ พี่ตั้นน่ะ
เออเออ
เขาผมทรงนี้ใช่ไหมแต่เขาเป็นทีมงานใช่ไหม
เออเออ
ซวยไป
ต้องโกน
ต้องตัดทรงนี้ ตัดทรงนี้เอาแจ็คเอาเสื้อนี้มาใส่
ตัดเหรอ เอออันนี้ไม่ใส่เหรอ
แล้วไปยืนหลังกล้องเข้าใจไหมให้ให้มันเห็นแค่นี้แล้วผ่านไหลมาเจอผม
เออ ให้มันเห็นแค่นี้เหรอ
ได้อยู่ มีเยอะมีเยอะจะซวยไปมันจะมีคนนึงใครว่าใครว่าอะไรเงี้ยแต่เขาก็จะเขาจะมีตังค์ให้พิเศษ
นี่โคตรเยอะ เออ
แบบเนี่ยค่าตัดผมห้าร้อยอย่างเงี้ยจะมี
feel เหมือนใช่รู้สึก feel มันเหมือนจับใบดำใบแดงเลยอะ
อืม
ใครโดนอ่าตันโดนเฮ
แล้วแล้วนางนางเอกไม่อยากโดดน้ำก็จะมีแบบอ้าวเนี่ยไปโดดน้ำ
้ไง
ใส่ชุดแล้วก็โดดน้ำไป บ่อย แต่ส่วนมากพระเอกจะต้องเล่นเอง
เออเออ
ผมเล่นเองเยอะมาก
เออนี่เคยไปดูสัมภาษณ์สมัยแบบนมนานมากแล้วว่าคุณแบบคุณมันแฟนยูเวนตุสถูกปะ มาตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วเวลาถ้าสมมติยูเวนตุสมันเตะตอนนี้คุณต้องถ่ายละครนะ
ใช่ครับ ครับ ผมก็จะเปิดดู ยังไงเขาก็จะหามาให้ผมดูได้
เออ
เพราะว่าทีมงานก็จะดูบอลอยู่แล้ว
เออเออ
ผมก็จะบอกเปิดยูเว่แล้วบางทีมงานก็เซ็งแบบกูอยากดูลิเวอร์พูลอะไรเงี้ย
เออเออ
เขาก็จะเปิดให้ผมดูผมก็จะมาดูแล้วพอแบบฟานเข้าฉากสิบสองอะไรเงี้ยอ่าโอเคก็ไปถ่ายแล้วก็รีบรีบถ่ายแล้วก็มาดูต่อ
เออ คุณเดินทางบ่อยปะคุณเดินทางไป
ตั้งแต่ก่อนบ่อย
เออ
ช่วงหลังตั้งแต่โควิดไม่อยากค่อยเดินทางเท่าไหร่เพราะว่ามันแบบ
เออเออ
ผมเป็นคนอ่ะ ไม่ชอบนั่งเครื่อง
เอ้ย
และไม่ชอบอยู่ airport นานๆอย่างถ้ามีคนจ้างผมไปภูเก็ตอ่ะ
เออ เออ
ถ้าผมเลือกได้ผมจะบอกเอารถมารับแล้วไปรถ
ครับ สิบชั่วโมงคุณเลือกสิบชั่วโมง
สบายกว่านะขอบอกให้นับตอนไหนก็ได้อยากแวะกินกาแฟแวะนู่นแวะนี่ทำได้ นั่งเครื่องบินนะมันสองชั่วโมงจริงแต่คุณแบบชั่วโมงกว่าจริงแต่คือคุณต้องไปแบบ ขับรถรถติดไป airport ไป airport เสร็จปั๊บไปรอรอเสร็จปั๊บขึ้นเครื่องนั่งรออีกรอเสร็จปั๊บขึ้นไปเสร็จปั๊บลงมาเสร็จปั๊บ
อืมอืม
ไม่ค่อยได้งวงช้างด้วยมานั่งรถอีก
เออเออ
แล้วถึงเสร็จปั๊บมันมีรถมารับผมเอาอย่างเงี้ยสิบชั่วโมงสบายๆอยากแวะไหนแวะกินอะไรกินดูทีวีสนุกกว่าผมชอบนะ
ได้ถามคนขับไหมอะว่าเขาเขาชอบเหมือนเราไหมอะ
เออเดี๋ยวเขาน่าจะถามหน่อยเฮ้ยแต่เขาชอบเขาชื่อพี่น้อยเขาขับรถ
เออ เออ
เป็นคนขับรถแต่เขาแต่งตัวโคตรดี ใส่สูทอะ
เออ
แล้วมีทนายผมชื่อทนายน้อย
เออ
แต่งตัวแบบอย่างเงี้ยชิวๆแต่เป็นทนาย แล้วพอ พวกผมต้องไปประชุมอ่ะแล้วผมพาไปอ่ะลูกค้ามารับเสร็จปั๊บลูกค้าว่าไหว้พี่น้อยไหว้ขับรถ แล้วก็แล้วก็เหมือนว่าเฮ้ยเฮ้ยรถไปตรงนู้น สวัสดีพี่น้อย แล้วพี่น้อยก็สวัสดีด้วยนะแล้วก็อ๋อครับครับผมแล้วเราเข้าไปข้างในไหมครับอย่างเงี้ยเออใส่สูทอะ three piece อะ
เออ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 
เออไม่ใช่สูทธรรมดาแม่งมีเวสด้วย
เออมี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 เวเออมีกักอยู่
แต่พี่น้อยผมชิลแต่อย่างเงี้ยใส่กางเกงขาสั้นเสื้อขาดแต่เป็นทนายทนายแต่เก่งมากคนทนายที่เก่งมาก
ทนายเป็นทนาย ชอบมากชอบมากแต่ที่คุยวันนี้คือจากที่เราเราก็ไปตามเราไป research ได้ดูคุณสัมภาษณ์ตรงนี้นี่ตั้งแต่สมัยไหนตอนไหนแล้วอะรู้สึกว่าคุณเป็นคนเล่าแบบเล่า ขอโทษนะเล่าเรื่องฉิบหายให้กลายเป็นเรื่องสนุกได้อะ
อ๋อใช่
เออ
ใช่ไหมเพราะมันเกิดขึ้นไปแล้วอ่ะจะมานั่งว่าโอ้นู่นนี่ทำไมใช่ไหม
เออจริง ใช่อันนี้ป่ะเลยทำให้คุณมาทำกับพี่โค้ดไอ้ Happy Hour เนี่ย
ใช่เพราะว่าผมเจอพี่โค้ดวันแรกอ่ะไม่ได้รู้จักกันมาก่อนเลยนะ
อือหือ
แล้วมันก็คุยกันสนุกแล้วผมแค่รู้สึกว่า ตอนคุยกันอ่ะพอผมพูดอะไรเขาจะเข้าใจเขาทำแล้วเขาเขาพูดอะไรผมจะเข้าใจแต่คนอื่นแบบมันจะไม่เข้าใจจุดตรงเนี้ย
อ่าอ่าอ่า อ่า
เอออย่างไอ้ท่านอ๋องนะ ไอ้ท่านอ๋องที่แบบคนจีนวิ่งอันนั้นคือจังหวะที่แบบกูรู้แล้วไอ้นี่คือไม่คือเนื้อคู่กู
อ่า
เนื้อคู่ที่กูต้องมาทำรายการหรือคุยอะไรกับแม่งอ่ะเพราะว่าแม่งคือแบบจังหวะคิดเหมือนกูเลยอ่ะแม่งไม่มีใครคิดอ่ะจังหวะที่แบบหนังจีนแล้วแบบ
อ่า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 
ท่านอ๋องปิดตาไว้แล้วคอยวิ่งจับนางสนมโอ้ยมานี่เลยฉันจะจับให้ได้อะไรเงี้ยเอออันนั้นอ่ะ
เลิศนะติดตามวันไหนนะฮะจำได้วันไหนนะคะคุณ
เอาวันพุธครับ Think positive
ถูกต้อง Happy Hour กับสเตฟานและพี่โค้ดฝากไปด้วยนะคะ ขอบคุณแขกรับเชิญของเราด้วยสเตฟานสวัสดีนะคะขอบคุณมากเลยเอาปรบมือ
ขอบคุณครับ
ตอนนี้คุณเปลี่ยนเป็นชื่ออะไรแล้วนะ
ทัศสิทธิ์
นามสกุล
สินคณาวิวัฒน์
ทัศสิทธิ์ ล่าสุด อะไรนะ
สินคณาวิวัฒน์
ห้าสินคณาวิวัฒน์ทัศสิทธิ์ สันสินคณา วิวัฒน์
ใช่
ทัศสิทธิ์สินคณาวิวัฒน์อ้าวห้าสี่อ้าววันนี้ขอบคุณแขกรับเชิญคนแรกของ Once Upon a Good Time นะคะคุณสเตฟานทัศสิทธิ์สันคณาสินผิดอะไรดี สินคณาวิวัฒน์
สเตฟานได้ไหมสเตฟานก็ได้เพราะเดี๋ยวนี้
สเตฟานสินคณาวิวัฒน์โอเคห้าสี่สามสอง
ใช่
ฉันจะพูดอะไรนะ